เสียงอะไรอ่ะ รสชาติเป็นยังไงคะ เสียงเหมือนกรอบมากเลยอ่ะ โอ้โหย โอ้ย ไม่ไหวมั้ง ทั้งอันเลยเหรอ อือหือ มานี่ค่ะ เช็ดมือหน่อยค่ะ อิ่มเหรอคะ ติดคอ
มึงอิ่ม
<laughs> นั่งลงหน่อยค่ะ นั่งลง นั่งลง โอเคไหมคะ
พอแล้ว เบี้ยนลุกแล้ว